I love you สวัสดีเจ้า น้องแม่พิงเจ้า น้องแม่พิงจะทำภาษาเยอรมันวันละคำกับน้องเวียงพิงค์มาอีกแล้วนะเจ้า วันนี้เสนอคำว่า ฟักทอง ภาษาเยอรมันเรียกว่า Kürbis พูดตามน้องแม่พิงนะคะ Kürbis แปลว่าฟักทอง ภาษาอังกฤษเรียกว่า pumpkin pumpkin คำเมืองเหนือต้องหอมว่า ปะน้ำแก้วปะน้ำแก้ว บางท้องถิ่นก็เรียกว่าปะฟักแก้ว จากเจียงไฮ้เรียกว่ามะน้ำแก้ว ฟักทองนี้เป็นฟักทองพันธุ์ญี่ปุ่นนะเจ้า เรียกว่าพังฮอกไกโด ฮอกไกโด น้องแม่พิงชอบกินฟักทองมากค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ และท่านผู้ชมชอบกินไหมคะ น้องแม่พิงจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟักทอง ภาษาเยอรมันเรียกว่า Kürbis ภาษาอังกฤษเรียกว่า pumpkin pumpkin คำเมืองเหนือเรื่องฮองว่ามะน้ำแก้ว มะน้ำแก้ว หรือว่ามะฟักแก้ว วันนี้น้องแม่พิงจะไปก่อนนะเจ้าแม่ให้แม่นะนึ่งฟักทองให้น้องกินเจ้า บายบายจุ๊บจุ๊บหมาลิงกระเด้งกระเด้งเกมมะลิงกระดู I love you แม่ถ่ายมาเดดโพนี่มันด้วย
Gimmelingading-gading,
เขาด้วย มันเรียกเรียกว่ามันไหม
I love you. I love you in the morning,
เขาเรียก ว่ามันตัว
ตัว
in the afternoon. I love you in the evening, underneath the moon.
เอา ฟักทองมันมานึ่งเสร็จแล้วกำลังร้อนๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วแม่พิงจะทานเผื่อนะคะจนกินแล้วอืมอร่อยมากค่ะ มันยังร้อนอยู่นิดหน่อยค่ะ น้ำแม่พิงรอก่อนก็ได้นะคะ อืมอร่อยจ้า อันนี้เป็นใครเจ้า
ไหน
อันนี้
นี้เหรอ น้องพิงเจ้า
แล้วอันนี้บ้านของน้องทำเป็นแอปเปิล
จ้ะ
ย่าของน้องทำเป็นสีชมพู น้องทำเป็นขี่ชิงช้า
จ้ะ โอเคค่ะ
ขอชิมดูนิดเดียวได้ไหมคะ